Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look.
สวัสดีครับครับผมสวัสดีอีกครั้งครับกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live นะครับประจำวันอังคารที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับกับผมทิงมุมธงครับ
และอบเชยครับ
ครับผมมาดูข่าวแรกนะครับประจำวันนี้นะฮะมาดูที่ข่าวการซื้อขายนักเตะนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจัดการคว้าตัวอเล็กซ์ออกเลตนะครับอเล็กซ์ออกเลตนะครับ
หรือฉายา
อ่าแชม
นิววัตคอต
ชายผมแชมเบอร์เลนนะครับหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งคือแชมเบอร์เลนเป็นหอกดาวรุ่งครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน
ครับ ครับผม
อ่าและตัวนี้
เป็นสโมสรเดียวกับวัตคอต
อายุ ใช่ครับผม อ่าและติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยครับด้วยวัยแค่
ครับผม
สิบเจ็ด ปีเองนะตอนนี้ก็มีฉายาว่านิวอลคอตอ่าอาจจะเจริญรอยตามวอลคอต
อืมละอ่อน ครับผม ครับก็มาจากสโมสรเดียวกัน
อ่าอาร์เซนอล ใช่อาร์เซนอลจัดการเซ็นสัญญาด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ครับหรือว่าราว หกร้อย ล้านบาท
ครับผม
อืมก็ต้องรอดูฝีไม้ลายมือว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีวอลคอตเจ็บหรือว่าแชเวนโยเจ็บก็อาจจะได้ลง
ครับ ครับผม
นะฮะครับผมมาดูข่าวของเชลซีมั้งครับตอนนี้ โรเมลูนะครับลูกากูนะครับหัวหอกดาวรุ่งของอันเดอร์เลชนะครับหรือว่าฉายานิวดอกบาร์นะครับคนนี้ก็อายุแค่ สิบแปด ปีเองนะฮะเมื่อวานนี้เดินทางมาถึงกรุงลอนดอนแล้วนะครับเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก่อนจะย้ายอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือพันล้านบาทก็ถือว่าถือว่าค่าตัวสูงมาก
ถูกถูก
ก็สัญญาก็อยู่ที่ห้าปีนะฮะ
ครับผม
ก็รอดูครับเพราะว่าตอนนี้กองหน้าของเชลซีก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ
ล้นล้นน่าจะล้น
จะแย่งแย่งชิงตำแหน่งกันได้หรือเปล่าเพราะว่ามีทั้งเดนเนสเตลิดด้วยอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มดี
ครับผม
มาดูทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกาเบรียลโอเบตองนะครับปีกปีศาจแดงข่าวล่าสุดบอกว่าเดินทางไปตรวจร่างกายกับสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คแล้วพร้อมเตรียมเซ็นสัญญาห้าปีค่าตัวสามล้านปอนด์ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
ห้าสิบล้านบาทอืม
อ่าก็แต่ว่ายังไม่มีการยืนยันจากสโมสรทั้งทั้งสองสโมสรนะเป็นแค่ข่าวต่างประเทศที่ออกมาอ่าเต้าข่าวไว้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการเต้าข่าวหรือว่าเป็นจริงนะฮะก็
ครับผม ครับผมติดตามกันต่อไป
ในวัน อ่าวันสองวันเนี้ยน่าจะรู้ผลแต่ถ้าย้ายไปก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริง
ครับผม ครับ
นะฮะ แล้วก็อีกรายก็คือทาเมียโคเฮนนะครับมิดฟิลด์ของโบตันตอนนี้ก็ย้ายซบมัคคาบี้ไฮไฟนะครับทีมดังจากอิสราเอลเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่มีตำแหน่งตัวจริงให้นะฮะ
ครับ
ข้ามมายังฝั่งของสเปนบ้างนะครับมาดูราชันชุดขาวเรียลมาดริดนะครับตอนนี้เซ็นสัญญาคว้าตัวเจ้าหนูวัยเจ็ดขวบ
ครับ
ชื่อลีโอเนลอังเคลคอยร่านะครับสายเลือดอาร์เจนตินเหมือนกันครับ
ครับผม
โดยเจ้าหนูรายนี้บอกว่ามีเมสซี่เป็นไอดอล
อืม
มีเมสซี่เป็นต้นแบบก็หลายคนก็จับตาว่า อาจจะเป็น new เมสซี่หรือเปล่าอ่าจะเป็นเมสซี่คนใหม่หรือเปล่านะฮะ
ครับ ไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนเลย
ใช่ครับผมก็ยังงงๆอยู่ครับเรอัลมาดริดจัดการเซ็นสัญญาเจ็ดปีนะครับนับว่าเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดนะครับของสโมสรที่เคยเซ็นสัญญา
ครับผม
และจะเริ่มการฝึกซ้อมกับทีมในวันที่หกกันยายนนี้อ่าก็อาจจะ
อย่างเป็นรูปเป็นร่างจริงจัง
ใช่ครับก็อาจจะลงกับทีมเยาวชนก่อนนะฮะ
ครับผม
อ่า มาดูข่าวของทีมชาติอังกฤษครับผม ทอมเคเวอรี่นะครับ
ครับ
ดาวรุ่ง กองกลางดาวรุ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากผลงานเข้าตาของคาเปโลนะฮะ
ผลงาน ครับผม
ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษนะครับชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อเตรียมตัวลงฟาดแข้งแมตช์กระชับมิตรกับทีมชาติฮอลแลนด์ในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ครับผม ครับ
นะฮะในวันพุธที่สิบอ่า
วันพุธ ครับผม
โดยเป็นการเข้ามาแทนที่ของอาจจะเป็นยังไม่แน่ใจว่าเป็นยืนยันว่าเป็นใครแต่ว่าที่ถอนตัวไปก็จะมีแจ็ควิลเชียร์ไมเคิลคาริก
ครับแล้วก็ล่าสุด
ที่ที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็อีกคนที่ถอนตัวไปก็คือแฟรงค์แลมพาร์ด
ครับล่าสุดเลย
อ่าที่ให้เหตุผลว่าแฟรงค์แลมพาร์ดให้เหตุผลว่าติดเชื้อในลำคอ
ครับผม
อ่าก็ ประมาณว่าเจ็บคออะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับผมครับ
อ่ามาดูข่าว เหตุจลาจลในกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษเหมือนกันครับเมื่อคืนนี้
ครับผม
ตอนนี้ก็เกิดเหตุเป็นครั้งที่สามแล้ว
ครับผม
นะฮะม็อบเผาตึกเผารถยนต์เนี่ยก็ทำให้ตำรวจเนี่ยบาดเจ็บไปสามสิบห้ารายแล้วก็สาหัสไปถึงสามสิบหกราย
รวมถึงสารที่ขายตัวของ
ใช่ผม
สเปอร์
ก็ส่งผลกระทบนะครับเมื่อคืนนี้ส่งผลผลกระทบกับเกมคาริงครับก็ต้องเลื่อนออกไป
ครับผม ครับ
แล้วก็ ส่งผลกระทบกับ การขายตั๋ว
ครับ
เล่นเกมพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลนะครับของ
สเปอร์ครับผม
สเปอร์กับเอเวอร์ตันนะฮะแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายไปหรือเปล่าแต่ถ้าเหตุการณ์ยืดเยื้อเนี่ยอาจจะมีผลต่อเกมเปิดฤดูกาลของสเปอร์ด้วย
เอา ครับผม
อ่าแล้วอาจจะมีผลกับทีมที่อยู่ในลอนดอน
ทีมที่อยู่ในลอนดอนครับผม
อ่า ในอาทิตย์ต่อไปด้วยฮะ
ไม่ว่าจะเป็นสิงห์บลูหรืออาร์เซนอลครับ
อ่าครับผมเขาพี่อบมีอะไรเพิ่มเติมครับ
อ่าครับก็เมื่อวานนี้ก็มีการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับสองพันสิบเอ็ดนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับโดยนัดแรกจะเตะวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับ ผลประกบคู่ออกมาแล้วนะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับพบกับการท่าเรือไทยครับผมแล้วก็พัทลุง เอฟ ซี เจอกับ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับ
ครับ
กับบุรีรัมย์ พี อี เอ เจอกับสมุทรบุรี
สุพรรณบุรีอ่า
เออสุพรรณบุรีครับผมครับ
สุพรรณบุรีคู่นี้ยังแข่งไม่จบนะครับยังต้องเจอกับสุพรรณบุรีกับ
ครับผม
บี ซี เทโรศาสนะ
อ่าใช่ครับผม
อ่าครับผม
แล้วก็อีกคู่ครับเป็นคู่ใหญ่บิ๊กแมตช์เลยก็ได้ว่าได้
อ่าบิ๊กแมตช์เลย
ชลบุรีพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับคู่นี้
อ่าคู่นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะฮะครับ
จับฉลากมาเจอกันคู่ใหญ่เลยครับตอนนี้เจอกันก่อนเลย
อ่า เจอกันก่อนเลยน่าจะเจอลึกๆกว่านี้นะ
ครับ ครับน่าจะเจอในรอบชิงชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่แน่เพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่เจอกันก็อาจจะไปเจอบุรีรัมย์ก็ได้นะบุรีรัมย์ก็เก่งเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม และข่าวต่อไปคือการจัดอันดับสโมสรโลกของสหพันธ์ ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลนานาชาติ
อ่าฮะ
ของประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับผม
ก็ อันดับหนึ่งของ ทีมไทยก็คือยังเป็นกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
อ่าครับผม
หลังที่หนึ่งเป็นของอาเซียนเป็นเดือนที่สิบเอ็ดแล้วจะครบปีแล้วนะครับครับแล้วก็ติดต่อกัน
ของอาเซียน อ๋อครับผม
เป็นอันดับที่เก้าของเอเชีย
อ๋ออยู่
อ่าครับผม
เก้าของเอเชีย
ครับโดยอันดับ หล่นลงมาจาก หนึ่งร้อยสิบสามมาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนิดหน่อยครับ
อืมคืออันอันดับโลกหล่นลงมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับก็มีคะแนนที่ได้ล่าสุดมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดห้า คะแนน
นะฮะ
ครับก็อีกที่ก็คือฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะครับ อยู่อันดับที่ สองร้อยยี่สิบสองครับอันนี้หล่นมาจากของเดือนมิถุนายน
อืม
หล่นมาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสองนะครับเป็น
อืมใช่
เป็นที่ยี่สิบเก้าของเอเชียแล้วก็
อืม
หลังที่สี่ของอาเซียนครับมีอยู่เจ็ดสิบห้าจุดห้า
อ๋อ
คะแนนนะครับผม
ครับผม
มาดูของห้าอันดับแรกของสโมสรโลกนะครับ
ครับผม
ทีมยักษ์ใหญ่ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังอยู่อันดับเดิมอยู่เริ่มตั้งแต่อันดับหนึ่งบาร์เซโลนานะครับ
ครับ ยังครองอ่ายังครองยังครอง
ยอดทีมยอดทีมจากลาลิก้าสเปน
ครับผม
แล้วก็อันดับสองก็คงตกเป็นของเรอัลมาดริดครับผมอันดับสาม
ครับผม
เอฟ ซี ปอร์โต้ครับ
ครับผมของโปรตุเกส
อันดับสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอันดับห้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ
ครับผม
ครับผม
ห้าห้าอันดับนี้ยังคงที่อยู่ครับครับเดือนหน้าก็ต้องเราดูว่าจะยังคงที่รักษาอยู่ได้หรือเปล่าครับ
อ่าฮะครับผมก็ต้อง เพราะว่าเพราะว่าเปิดฤดูกาลด้วยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ครับผม
ครับผมก็ถ้ามีเอ่อมีจะมีข่าวอัปเดตเรื่องการซื้อขายนักเตะนะครับเพิ่มเติมครับติดตามได้ที่เว็บไซต์
ติดตามได้ที่เว็บไซต์รักบอล ดอทเน็ตครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับฝั่งขวามือนะครับ
อินเทอร์เน็ตครับผมก็ ก็ ครับผมกลับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับรายการรักบอล
บอล ไลฟ์
ไลฟ์ สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.